รากฟันเทียมคืออะไร สวัสดีครับทันตแพทย์สุภฤทธิ์ฉันทชัยมงคล หมอต้นครับ คุณหมอประจำคลินิกทันตกรรมสมายซันทันตแพทย์ผู้ให้การรักษาทันตกรรมรากเทียม ถ้าพูดโดยรวมๆแบบที่หลายๆ คนเข้าใจกัน หรือรู้จักกันก็คือฟันปลอมชนิดหนึ่งครับ แต่ถ้าลึกลงไปในรายละเอียดนั้นก็คือวัสดุรูปร่างคล้ายสกรูทำจากโลหะไทเทเนียม ซึ่งเป็นวัสดุที่เข้ากันกับอวัยวะได้ดี จะทำหน้าที่เป็นส่วนของรากฟันจะฝังลงไปในกระดูกขากรรไกรและเกิดการยึดติดกันด้วยลักษณะของสกรูและการประสานเข้ากันของกระดูกและผิวรากฟัน เหมือนกับรากฟันที่อยู่ในเบ้าฟันและมีเอ็นยึดปริทันแต่ก็จะต้องใช้เวลาในการให้ร่างกายเกิดกระบวนการที่จะประสานกันของส่วนของรากฟันเทียมกับกระดูกขากรรไกรโดยเฉลี่ยประมาณ 3 เดือนนะครับ แต่การทำฟันปลอมชนิดนี้ก็ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับ ยังมีส่วนประกอบของรากฟันเทียมอื่นๆด้วย เดือยฟันก็คือส่วนที่ทำหน้าที่ยึดหรือเชื่อมต่อระหว่างส่วนของรากฟัน และส่วนครอบฟัน ส่วนครอบฟันก็คือส่วนของฟันเทียม ฟันปลอมที่ทำหน้าที่รองรับการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นการบดเคี้ยว การกัด หรือการฉีกอาหาร การออกเสียง รวมถึงเรื่องของความสวยงาม ความมั่นใจ และให้ความเป็นธรรมชาติจะเหมือนกับครอบฟันที่ต้องทำหลังจากการรักษารากฟันเลย จะแตกต่างกันตรงที่ลักษณะของการยึดติดกัน ฟังดูเผินๆแล้ว การทำรากฟันเทียมคงจะต้องใช้วัสดุที่มีราคาสูง เป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่มีราคาสูง แต่ในความจริงแล้ว ในปัจจุบันเทคโนโลยีมีความก้าวหน้า และพัฒนาไปมากแล้ว มีผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องหลากหลายยี่ห้อ หลายระดับราคา เพื่อให้เกิดการใช้งานได้อย่างแพร่หลายมากขึ้น และก็มีราคาถูกลงมาหลายเท่าตัวแล้วนะครับ ใครที่สนใจอยากทำฟันปลอมทำรากฟันเทียม สามารถนัดคิวเข้ามาตรวจฟันปรึกษาเพื่อวางแผนในการทำรากฟันเทียมกับคุณหมอต้นได้เลยนะครับ แล้วมาติดตามตอนต่อไปในหัวข้อเรื่องน่ารู้เกี่ยวกับการทำรากฟันเทียมนะครับ
คลินิกทันตกรรมสมายซัน อยู่ในซอยข้างๆบิ๊กซีพระราม2 สาขา 2 ตรงข้ามโลตัส เข้าซอยมา 100 เมตร